สวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่กับเต้พาเพลินนะครับผมกะ นี่ครับผมมื้อนี้ สิพามาแกะกล่องของสั่งนะครับผมเอ้ยเบิ่งทรงผมข่อยแหน่เด้อเนี่ยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิพามาแกะกล่องของสั่งครับผมก็ เป็นของสั่งที่ผมรอคอยมาโดนนะครับพี่น้องคือแบบว่าหือมัน แบบภาคภูมิใจอะครับที่แบบว่าเก็บเงินแล้วก็ซื้อเองอะครับผม อื้อหือก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องว่ามันสิเป็นอิหยังนะครับผมที่อยู่ในกล่องสองใบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับผมก็นี่ผมสิแกะกล่องนี้ก่อนครับพี่น้อง แกะกล่องนี้ก่อนว่ากล่องนี้อาจจะเป็นกระเป๋าครับ แกะนี่ครับพี่น้อง เออนี่ครับผม <laughs> นี่เป็นกระเป๋านะครับผมก็คือเป็นกระเป๋าแบบ สามารถใส่อิหยังก็ได้อะครับผมมันมีแล้วแต่ขนาดมันนะครับผมก็ราคาบ่แพงนะครับผมใน Lazada นี่ โอ้นี่เพิ่นแถม เพิ่นแถมแนวล็อกอันนี้มาให้ตัวหนึ่งข้างในครับพี่น้องเบิ่ง นี่เป็นแบบคล้ายๆกระเป๋าใส่ปืนนะครับผม แต่ว่า ผมสิเอามาใช้อย่างอื่นครับผมบ่ได้เอาไปใส่ปืนเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ โอ้ เป็น นี่เป็นฟองน้ำหนาครับพี่น้องแล้วก็สิเป็นแบบปะๆเพื่อสิให้เราเฮ็ดแบบว่าเป็นรูปที่สิเอาใส่ได้อะครับผมแบบเราอยากเก็บอิหยังเราก็ฉีกปะตามรอยปะได้อะครับพี่น้อง นี่สามแผ่นรอง เป็นสามแผ่นรองกันจั่งซี้ครับผมโอ้ดีบ่ครับพี่น้อง <laughs> นี่ เป็นจั่งซี้ครับผม เป็นฟองน้ำสามสามชั้นนะครับผม <laughs> แล้วก็นี่ ครับปิดเป็นกล่องกันน้ำอะเป็นกล่องเขาเอิ้นเป็นกล่องอเนกประสงค์อะพี่น้องครับผมก็สามารถใช้งานแบบเก็บอิหยังก็ได้คือสิเอาตัวใหญ่กว่านี้ก็มีครับผมเอาไว้เก็บเครื่องมืออิหยังก็มีครับผมแต่อันนี้ผมใช้เป็นขนาดเล็กเพราะว่า ผมจะเอา ไว้ใส่กับ ของที่อยู่ในกล่องพัสดุนี้ครับผมเดี๋ยวมาแกะกันเลยว่ามันเป็นอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปก็บ่ได้แต่งตัวหล่อพี่น้องก็เนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยแต่งตัวบ่ดีมีกินข้าวบ่พอ เป็นของที่ผมตั้งใจ อยากได้นะครับผมแล้วก็ผม อ่าเก็บเงินจากการที่ผมร้องเพลงยามคืนนะครับผมในช่วงปีใหม่เนาะก็พอได้อยู่ครับพี่น้องผมก็เอาเงินตรงนั้นแหละไปซื้อนี่แหละครับแนวทำมาหากินผมครับ แนวทำมาหากินผม แท้เดนนี่ครับผม เป็นไมค์ Shure เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับผม โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง เอาสิมาแกะเบิ่งเลย ข้างหน้าสิเป็นรับประกัน สามเดือนว่าซั่นว่าเบิ่งนะครับผมว่าข้างใน ว่าข้างในมันสิมีอิหยังแหน่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันครับ ทาแดนนี่ครับผม <laughs> คือเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่าปกติผมก็บ่ค่อยกล้าซื้อของมือหนึ่งหรือว่าของที่มันดีๆเพราะมันแพงเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นอยู่ในช่วงโปรโมชันแล้วก็เป็นช่วงลดครับ แล้วก็ร้านที่ผมซื้อนะ ซื้อมาจากร้าน ai ไพศาลครับผม ได้ ใบการรับรองจากมหาจักรที่แบบรับของแบรนด์ของแท้มาขายนะครับผม ผมก็เลยดีใจว่าผมได้ซื้อของแท้นำเขาอะนะครับ <laughs> ก็สิมีใบอิหยังเนี่ย ใบชัวร์ใบอิหยังนี่ แม่นของแท้หรือข้อยสิถูกหลอกเนาะพี่น้องเอ้ย แต่เขาก็รับประกันอยู่ครับผม ถ้าบ่แท้เราก็เอาไปคืนเขา ไปคืนทางใดล่ะฮึบัดนี้ มีหยังมาให้แหน่ล่ะ พี่น้อง โอ้ตาแดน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  นะครับผม นี่ คือโฉมหน้าของ เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับผม ก็อยู่ร้านที่ผมไปเล่นอยู่ก็ผมก็ใช้เป็นไมค์ตัวนี้นะครับผม เอส เอ็ม ห้าแปด แล้วผมมักเสียงฮ้องมันคือมันเสียงมันดีมากเลยครับ แล้วผมก็เลยว่า อยากมีไมค์เป็นของตัวเองนะครับผม ก็มันสิดีเพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิด ถ้าเรามีไมค์เป็นของเจ้าของเราบ่ได้ไปฮ้อง นำไมค์คนอื่นจั่งซี้มันก็สิปลอดภัยมากกว่านะครับพี่น้องนี่ครับ นี่คันของแท้ก็สิเป็น มีสแตมป์จั่งซี้ครับพี่น้อง มหาจักรนะครับผมเป็นสแตมป์ของมหาจักรนะครับผม แล้วผมได้ศึกษามา นิดหน่อยครับว่าของแท้เขาเบิ่งกันจั่งใดอิหยังนะครับผมก็ หนึ่งแล้วก็เรื่องน้ำหนักนี่ครับ เรื่องน้ำหนักนี่ก็สิได้แล้ว แล้วก็สิมีตัวนี้ แล้วก็ให้เบิ่งการถัก ของไมค์ ว่าเขาถักมาเป็นแบบใด เพราะว่าของเขาสิถักมางามนะครับพี่น้อง แล้วเดี๋ยวเราสิลอง แล้วก็ จุดสังเกตข้างล่างเนี่ยครับ มันสิมีเป็นแท่น เป็น เป็นแท่นเหล็กตัวนี้มันสิเป็นหนาครับผม คือคันของแท้มันสิเป็นหนา หนากว่าพวกของปลอมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาแกะเบิ่งข้างในเบิ่งครับผม อ่า นี่ครับ ข้างในที่เป็นที่ผมบ่กล้าเฮ็ดแรงพี่น้อง ผมย้านมันพัง แต่ว่าจุดสังเกตก็คือ ถ้าของแท้เนี่ย มันสิเป็นสายสีเขียวกับสีเหลือง สีเขียวมันสิเป็นสีเขียวอ่อนพี่น้อง สีเหลืองก็สิเป็นสีเหลืองอ่อน ถ้าของปลอมมันสิเป็นสีเข้มๆเลยครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือผ่านแล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว ใน ในระดับหนึ่ง แล้วก็ร่องขีดหม้องนี้เด้อ แล้วก็ร่องขีดหม้องนี้ มันสิเป็นห่างๆครับผม มันสิบ่ชิดนะครับผม ถ้าของปลอมมันสิชิดกันนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งเราสิตรวจสอบหม้องหัวไมค์ครับผม หม้องหัวไมค์ ตรวจสอบหม้องหัวไมค์ที่เป็นไมค์ไดนามิกนะครับผม นี่เนาะ นี่ครับผม ข้างในสิเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในสิเป็นแบบนี้ แล้วก็จุดสังเกตก็คือ มันสิสามารถ <laughs> มันสิสามารถกดลงได้นะครับผม เฮ้ย อ๋อ นี่ไง มันสิกดลงได้ มันสิเป็นคล้ายๆสปริงเด้งดึงเด้งดึงขึ้นครับพี่น้อง มันสิบ่ค่อยเห็นชัดปานใดครับ มื้อนี้ผมสิเอาไปลองครับผม มื้อนี้ผมก็สิได้ไปร้องเพลงคือกันครับ ผมสิเอาไปลอง แล้วก็ข้างในกล่องนะครับผม ที่เขาแถมมาก็สิมีเป็น เป็นสายรัดนะครับผม เป็นสายรัดของ Shure จั่งซี้นะครับผม ก็น่าสิเป็นสายรัดสายไมค์ แต่ว่าเขาบ่มีสายไมค์แถมนะครับ ของแท้เขาบ่มีสายไมค์แถมนะครับ สิแถมตัวนี้มาตัวหนึ่งครับ ก็คือเป็นปลอก เป็นปลอกขาไมค์นะครับผม แล้วก็สิมีคำว่า Shure นะครับผม อืม ปลอกขาไมค์จั่งซี้ เอาใส่ แล้วก็ยิง <laughs> โอ้ ดีใจครับผม ซื้อด้วยตัวเอง แล้วก็ข้างในนะครับผม สิเป็นกระเป๋านะครับผม สุดท้ายเลยข้างในสิเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าแถมมาให้จั่งซี้นะครับผม คือปกติราคามันจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พัน นะครับผม ตัวนี้ แต่ว่าที่ผมซื้อมาเนี่ย ได้ในราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท คือมันอยู่ในช่วงลด ก็คือโปรโมชั่นช่วงปีใหม่นะครับพี่น้อง นี่ โอ้ ดีใจหลายครับ ดีใจแรง <laughs> ครับผม ก็โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม เก็บเงินเนาะ อยากได้ของที่เราอยากได้เราก็ต้องได้ แต่ว่าเราก็ต้องขยันเก็บเงินครับพี่น้อง โอเคครับ ถ้ามาเบิ่งคลิปหน้าว่าเต้พาเพลินสิสั่งอิหยังมาอีกเด้อครับผม ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เต้พาเพลินด้วยนะครับผม จุ๊บๆ